ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็จะขอนำเรื่องนารทดาบส ความจริงเรื่องนี้เข้าไปคาบอยู่กับเรื่องจันทกุมารหนึ่งหน้า เพราะว่าเตรียมตัวไม่ทัน จะอธิบายมากเกินไปก็กลัวว่าบรรดาญาโยมทั้งหลายฟังจะเบื่อ จะได้เรื่องราวน้อยจะนี้จึงได้ พูดลัดลัดตามท้องเรื่อง เป็นนั้นว่าเรื่องนี้พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงปรารภพระองค์เอง ว่าสมัยหนึ่งพระองค์เป็นดาบสมีนามว่านารทะ ที่รู้ได้อย่างนี้ก็เพราะอำนาจปุพเพนิวาสานุสติญาณ บรรดาญาโยมทั้งหลายโปรดอย่าลืมนะ เพราะเวลานี้มีคนมาถามบ่อยๆว่ามีคนพูดกันว่าการระลึกชาติไม่มี เทวดาไม่มี และคนที่สามารถจะระลึกชาติได้ก็ดีไปนรกได้ไปสวรรค์ได้ก็ดีเป็นอุปาทานบ้าง เป็นอุปกิเลสบ้าง โยมเชื่อเขาก็เชิญเชื่อ ถ้าไม่เชื่อเขาจะลองปฏิบัติ ตามที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงสั่งสอนไว้ก็จะดี การที่จะมองดูอะไรสมมติว่าเขาบอกว่าเกลือเค็ม แต่เราไปลองชิมดูจะรู้ว่ารสเค็มมันเป็นยังไง ดีไม่ดีไปเห็นน้ำตาลใส่กรวดซึ่งมีสภาพคล้ายเกลือ เราก็อย่าคิดว่าน้ำตาลใส่กรวดเค็มไปซะด้วย ก็เหมือนกับคนที่เก่งตำราแต่ก็ไม่ได้เก่งการปฏิบัติ รวมความว่าฟังแต่เขาว่าอย่างเดียวก็วิจารณ์ไปอย่างนั้นวิจารณ์ไปอย่างนี้ มันจะตรงความจริงได้ยังไง ถ้าเก่งจริงๆก็ต้องพิสูจน์ก็ด้วยการปฏิบัติ ในการปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ต้องมีน้ำใจจริงอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันที่จะทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ สมเด็จพระวิชิตมารทำยังไงต้องทำอย่างนั้น ใช้กำลังใจตั้งแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรอยู่ในพระราชนิเวศ แล้ววันจะออกบวชวันนั้นปรากฏว่าพระนางพิมพา กำลังคลอดพระราชโอรสมีพระนามว่าพระราหุล ลูกเกิดขึ้นมาไม่ถึงวันองค์สมเด็จพระพิชิตมารก็ทรงตัดสินพระทัย ว่าปุตตังคีเวห่วงลูกผูกคอเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ตัดสินพระทัย ว่าถ้าเราจะหลงไหลใฝ่ฝันอยู่กับลูกกับเมียกับสมบัติหรือความเป็นใหญ่ในความเป็นจักรพรรดิ การที่จะช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขกันบรรดาปวงชนทั้งหลายให้มีความสุขพ้นจากความทุกข์คือพระนิพพาน ย่อมเป็นไปไม่ได้ องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาจึงได้ทรง ละความรักทั้งหมดตัดสินว่าไทยออกบวช ก็ณออกบวชก็เอาจริงทุกอย่างพิสูจน์ทุกอย่าง และในที่สุดก็ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ฉะนั้นท่านผู้ใดที่ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรัสไว้ว่าเรื่องราวสวรรค์มีจริงนรกมีจริงการเห็นสวรรค์ได้เห็นนรกได้ไปสวรรค์ได้ไปนรกได้ไปพรหมได้ หรือว่าใครเห็นว่านิพพานศูนย์เชิญปฏิบัติตามที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคปฏิบัติมา และความรู้นี้ก็ยังมีอยู่ครบทำให้จบเมื่อเรียนจบและก็ทำให้จบทุกอย่าง สิ่งสิ่งทั้งหมดจะไม่มีอะไรสงสัย จะไม่นั่งจะไม่ต้องมาด่ามาว่าชาวบ้านเขาว่าโง่เง่าเต่าตุน เพราะอาศัยที่เขามีทุนดีกว่าทำไมจึงไปว่าเขา พยายามพิจารณาตัวเราชำระใจชำระจิตของตัวเราให้สะอาดดีกว่า นี่ที่พูดกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอย่างนี้ไม่ใช่ประณามญาติโยมพุทธบริษัท แต่ว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมาปรารภบ่อยๆว่านับถือเทวดาเขาว่าโง่ เทวดามีจริงเขาก็โง่ว่าโง่ นี่ประการหนึ่งคนไปนรกสวรรค์ได้ก็หาว่าเป็นอุปาทานบ้างเป็นโอภาสบ้าง ความจริงว่าถือว่าเป็นอุปาทานก็ผิด ยิ่งพูดว่ายิ่งเป็นโอภาสก็แสดงว่าท่านผู้พูดนั้นไม่รู้อะไรเลย รวมความว่าไม่มีความรู้แม้แต่กอไก่ขอไข่ ทำไมหนอที่ได้เป็นอย่างนี้ เวลานี้เด็กๆเล็กๆถึงคนแก่เขาทำกันได้ แต่ทำไมผู้ทรงคุณธรรมมีความรู้จึงได้พูดอย่างนี้น่าสงสารองค์สมเด็จพระชินสีห์ ที่อุตส่าห์บำเพ็ญบารมีมาถึงสี่อสงไขยแสนกัป เพื่อเย็บเรื่องรื้อค้นสัตว์แต่ว่า คนที่เขาประกาศตนไปเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค กลับมาย่ำยีพระพุทธศาสนาเสียอย่างนี้น่าสลดใจ บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายคุยกันไปดีกว่า คุยกันไปนะที่พูดเมื่อกี้ไม่ได้ว่าใครเขานะ ปรารภกับบรรดาญาติโยมผู้มีกำลังใจเป็นกุศล และคนดีๆอย่างบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทนี่หายาก เพราะว่าทั้งทุกท่านประกาศตนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ ใครเขาจะเลวก็ช่างเขานะโยมนะ ใครเขาจะดีก็ช่างเขา เราเชื่อพระพุทธเจ้ากันดีกว่า เชื่อและอย่าเชื่อเฉยๆทดลองพิสูจน์เวลานี้มีผู้พิสูจน์พระศาสนา ที่รู้ปริมาณจริงๆหลายหมื่นแล้ว ที่เขามั่นใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสามารถจะรู้สามารถจะเห็น อย่างที่ท่านผู้มืดคือกันดหาพราหมณ์ ที่ทำอย่างนั้นท่านกล่าวว่าพระพุทธศาสนาไม่มีอะไรดีเสียเลยนะ ยกไว้คุยกันเรื่องนารทะต่อไป เป็นอันว่าเรื่องราวของนารทะดาบสมีดังนี้ มีพระชาพระราชาองค์หนึ่ง พระนามว่าอังคติราช ครองราชสมบัติอยู่ในเมืองมิถิลามหานคร จอมบพิตรอดิศรทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม แม้ตรงกันข้ามกับราชาองค์ก่อนนะ พระเจ้าเอกราช มีพระราชธิดาองค์หนึ่งมีพระนามว่า จารุราชกุมารี และมีพระรูปโฉม ชวนชมอย่างยิ่งคือเป็นคนสวย ส่วนพระมเหสีอื่นๆไม่มีพระราชโอรสนะแล้วก็ไม่มีพระราชธิดาเลยมีลูกคนเดียวก็สบาย พระราชธิดาจึงเป็นที่โปรดปรานของพระชนกคือพระราชบิดาอย่างที่สุด ถึงกับพระราชทานเสื้อผ้า พัตราภรณ์นะ และอาภรณ์ต่างๆเครื่องประดับ อย่างดีวิเศษให้แก่พระธิดาทุกๆวัน พระเจ้าอังคติราชนั้นมีอมาตย์ผู้ใหญ่อยู่สามนายคือ หนึ่งวิชัยอมาตย์ สอง สุนามพระอมาตย์ สาม อาราตะอมาตย์และอาราตอมาตย์อาราตะนะเขาอ่านอย่างนั้นนะ คืนวันหนึ่งเวลาเดือน กลางเดือนที่สองแหน่พระจันทร์วันเพ็ญวันลอยกระทงเสียด้วย เป็นเทศกาลมหรสพดอกโกมุตบานสะพรั่ง มหาชนพากันตกแต่งพระนคร และภายในพระราชฐาน ทำซะสวยตะการตาหาที่เปรียบบ่ไม่ได้ ไม่ว่าตามภาษาโบราณ <coughs> คือว่าได้สวยเป็นพิเศษเพื่อเวลาเทศกาล ปานประหนึ่งว่าพระนครนั้นเหมือนเทพพระนคร เหมือนเมืองของเทวดา ความจริงจะแต่งยังไงยังไงมันก็ไม่คล้ายไปโถ่ ไอ้เมืองมนุษย์นี่หาของพิเศษแล้วมาแต่งยังไงก็ตามจะไปเหมือนกับวิมานของเทวดาชั้นภูมิเทวดาก็ไม่ได้ ของเขาอย่างเลวดีกว่าของเรามากเอาไม่เชื่อก็พิสูจน์กัน พระเจ้าอังคติราชเสด็จประทับพระสำราญอิริยาบถ ในปราสาทใหญ่ริมสีหบัญชร มีหมู่อมาตย์แวดล้อมพร้อมเพรียงทอดพระเนตรดูดวงจันทร์ เวลาที่พระจันทร์ทรงกรดแม้แลดูเด่น จึงมีพระราชดำรัสขึ้นว่า ยามราตรีนี้บริสุทธิ์เช่นนี้น่ารื่นรมจริงๆเราควรจะเพลิดเพลินกันด้วยเรื่องอะไรดี ตอนนี้ท่านปรารภนะพระจันทร์วันเพ็ญดูเด่นแล้วก็ทรงกรด รู้สึกว่าสวยสดงดงามมากมีความสุขเป็นพิเศษ จึงได้ปรารภกับอมาตย์ทั้งสามว่านี่เราจะทำยังไงดีนะ ให้มันดีไปกว่านี้จิตใจจะสดชื่น อมาตย์ทั้งสามได้กราบทูลตามอัธยาศัยของตน นี่เขาทูลแบบนี้อลาตะอมาตย์กราบทูลว่าขอเดชะ ถ้าความสุขเกิดขึ้นเป็นกรณีพิเศษควรจะเตรียมจัดจตุรงคเสนา เสนาสี่เราคือพลรถพลม้าพลช้างพลเดินเท้า ให้ครบครันทุกหมู่เหล่า แล้วก็ยกขบวนพยหาเสนาออกรบ แน่ระดมพลออกรบพวกนี้ รวบรวมประเทศน้อยใหญ่ทั่วผืนแผ่นดินนี้ให้เข้ามาอยู่ในอำนาจของพระองค์เสียเถิดพระเจ้าค่ะ เมื่อเจอตัวดีเข้าอิตาลาดนี่อาลาดอาลาดอาลาตะคืออาลาด อาลาดเนี่ยแสดงหน้ามันไม่ลาดอะเขาแปลว่าไม่ไม่ลาดมันนุนนูนปุ่มปุ่มปั๊มปั๊ม มันก็สร้างความสะดุดอยู่ตลอดเวลา ฝ่ายอมาตย์อีกคนหนึ่งที่ว่าสุสุนามะอมาตย์หรือว่าสุนาม สุนามะอมาตย์กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้า เราศัตรูของพระองค์เวลานี้ก็ตกเข้ามาอยู่ในอำนาจหมดสิ้นแล้ว ต่างก็วางศัตราวุธยอมสวามิภักดิ์ต่อพระองค์แล้วหมดทั้งสิ้น วันนี้จะมานั่งเพลิดเพลินด้วยการรบก็หาสมควรไหม ควรที่ควรจะจัดการเลี้ยงดูด้วยการดื่มอวยชัยให้สำราญ หาความเพลิดเพลินในการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี อันเป็นยอดความสุขทั้งปวงเถิดอย่างนี้เถิดพระเจ้าค่ะให้แต่คนนี้เหมาะ แต่คนนี้ทูลเหมาะจะให้เป็นสุขดันจะไปช่วยเขาลบอีตาหน้าไม่ลาด เนื้อไฟสุนามะคือสุนามไอ้สุนามเนี่ยสุแปลว่าดีได้งามได้ง่ายเขาพูดดี ฟังท่านวิชัยอมาตย์พูดต่อไป ท่านวิชัยอมาตย์กราบทูลว่าข้าแต่มหาราช เรื่องฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี ก็มีบำเรอพระองค์อยู่เป็นนิจแล้วจะต้องพระประสงค์อย่างใด ก็ได้เมื่อข้าพระพุทธเจ้าเห็นด้วยกล่าวว่า คือหมายความไอ้การรักประโคมขับร้องดนตรีนั้นมีอยู่ทุกวัน จะต้องการอะไรก็ได้แต่ความเห็นของเขาว่าอย่างนี้ ข้าพระพุทธเจ้ามีความเห็นด้วยกล่าวว่ายามราตรีอันบริสุทธิ์ผุดผ่องเช่นนี้ ควรที่จะพากันไปหาสมณพราหมณ์ผู้เป็นพระสูตรรู้อรรถธรรม พระสูตรนี่มีการศึกษามากมีความรู้มากนะ รู้มากในอรรถธรรมแล้วก็นิมนต์ให้ท่านขจัด กลัดเกลาความสงสัยของพวกเราดีกว่าพระเจ้าค่ะเอ้เข้าท่าเข้าทาง แต่หมอนี่เข้าท่า เป็นอันว่าพระเจ้าอังคติราชทรงพอพระทัย ในคำกราบทูลของวิชัยอมาตย์วิชัยนี่พระชนะวิเศษ จึงตรัสว่าวิชัย ท่านวิชัยอมาตย์ ท่านน่ะพูดถูกใจฉันเหลือเกินนะอีตาสองคนทำตายิบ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 ชักโมโหอิจฉา ขอให้ทำให้ทำตามข้อเสนอของเธอ ฉะนั้น วิชัยอมาตย์ต้องจัดการนะ เราจะไปทางไหนกันดี แต่ว่าเราจะเข้าไปหาใครที่ไหนล่ะที่เป็นพระสูตรจริงๆซึ่งสามารถที่จะให้ความเพลิดเพลินในอรรถธรรมแก่เราได้ อีตาหน้าไม่ลาด คืออาลาตะเสนาบดีจึงได้กราบทูลว่าขอเดชะ มีอาเจลกคนหนึ่งอยู่ในมิกทายวันอาเจลกนี่ เขาไม่นุ่งผ้านะเขาไม่มีสมบัติเขาหมดกิเลส กิเลสหมดกิเลสเรื่องผ้าผ่อนทนสบายไม่มีชีเปลือยแก้ผ้า มีอาเจลกคนหนึ่งอยู่ในมิกทายวัน ชื่อว่าคุณาชีวก ชีวกนะคุณาชีวก อาชีวกมีผู้มีคุณสูง เธอเป็นผู้สูตรพูดจาน่าฟัง ผู้นี้แหละจะช่วยกำจัดความสงสัย ให้ความรู้ แก่เราอย่างได้อย่างเพลิดเพลิน พระเจ้าค่ะ พระราชาจึงทดจึงจึงจึงได้ทรงตรัสว่านี่ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะไปมิกทายวัน เจ้าจงนำยามยานที่เทียมด้วยม้ามาที่นี่พระรา เป็นนั้นว่าเมื่อพระราชาทรงตรัสแล้ว พระเจ้าอังคติราช พร้อมไปด้วยข้าราชบริพาร จึงได้เสด็จมาถึงมิกทายวันอันเป็นสำนักของคุณาชีวกแล้ว เสด็จพระราชดำเนินเข้าไปหาคุณาชีวก ขณะนั้นก็มีพราหมณ์ก็ดีข้าบดีก็ดีประชุมกันอยู่มาก นั่งอยู่ก่อนแล้วแสดงว่าท่านอาจารย์องค์นี้นะท่านเก่ง เป็นที่รักเป็นที่เคารพเป็นที่เข้าใจของคนทั้งหลาย แต่ว่าพระองค์ก็ขอให้ทุกคนอยู่ร่วมประชุมกันต่อไป เวลาที่เสด็จเข้าไปเขาก็ เสด็จหนี พระองค์ก็บอกว่าอย่าไปเลยนั่งคุยกันเถอะวันนี้ไม่มีอะไร วันนี้ไม่ได้มาอย่างพระราชามาอย่างศาสนิกชน คือคนที่นับถือศาสนายังไม่เรียกว่าพุทธศาสนานะ ต้องเรียกว่าอาเจลกศาสนา พระเจ้าอังคติราชก็เริ่มตรัสถามทางธรรม ทำบางรายการที่พระองค์ยังสงสัยอยู่เช่นปัญหาว่า คนเราจะพึงประพฤติอย่างไรในบุคคลต่อไปนี้ คือประพฤติกับบิดาอาจารย์ และก็บุตรภรรยา เพราะเหตุไรบางประชนบางพวกจึงไม่ตั้งอยู่ในธรรมเอาสิ นี่ปัญหาย่อๆเป็นนั้นว่าปัญหาอย่างนี้น่ะไม่เคยไม่ใช่ของง่ายสำหรับคนทั่วไป ก็ยิ่งเป็นคนมิจฉาทิฏฐิอย่างคุณาชีวกด้วยก็เป็นปัญหาที่หนัก ที่ไม่อาจจะชี้แจงได้ ดังนั้นคุณาชีวกจึงได้เสแสร้งทูลเตือนไปว่าข้าแต่มหาราช จะพูดถึงปัญหาอย่างนี้ไปทำไมไม่มีประโยชน์ ขอพระองค์ได้โปรดสดับทางที่แท้จริงของอาตมาอาตมาอาตมาภาพเถิด บุญบาปนะมันไม่มี โลกหน้าก็ไม่มี ไม่มีใครที่จากโลกนั้นมาโลกนี้ ปู่ย่าตายายบิดามารดาก็ไม่มี ครูบาอาจารย์ก็ไม่มี สัตว์ทั้งหลายเสมอกันหมด ไม่มีประเสริฐกว่ากันคนเกิดมาแล้วทุกวันนี้ก็เกิดมาตาม ตามกันมาเหมือนเรือน้อยค่อยท้ายเรือใหญ่ จะได้ดีหรือได้ชั่วก็ได้เอง ทานหรือผลของทานมันก็ไม่มี คนโง่บัญญัติการให้ทานไว้เพื่อให้คนโง่ทำทานแน่ แต่บัณฑิตคอยรับทานโอ้โหสอนเพราะจริงๆ เออบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เมื่อพูดตรงนี้ก็นึกขึ้นมาได้แล้วนะ ที่เขาตอบว่าทรงโปรดสดับทางที่แท้จริงของอาตมาเถิด บุญบาปน่ะไม่มี โลกหน้าไม่มี ไม่มีใครที่จากโลกนั้นมาโลกนี้ ปู่ย่าตายายบิดามารดาครูบาอาจารย์ไม่มี แม้เหมือนกับคนบางคนที่เขาพูดนะ เขาพูดว่าเทวดาไม่มีสวรรค์ไม่มี นรกไม่มีพรหมไม่มี คนรู้เทวดารู้สวรรค์รู้นรกไม่มีเอออ๋อ นึกออกได้ญาติโยม ที่ญาติโยมมาถามว่าบางท่านที่เขาบอกว่า โลกหน้าไม่มี เปรตไม่มีอสุรกายไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีรู้ได้ไม่มีคนที่รู้เรื่องได้ไม่มี นี่เขาเป็นลูกศิษย์อาเจลกชื่อว่าคุณนาชีวก เพิ่งรู้จากศาสดาของเขาวันนี้เอง ว่าเขาศึกษามาจากศาสดาองค์นี้อันจะไปว่าท่านนะเวลาท่านพูดอย่างนั้นต่อไป เพิ่งทราบว่าท่านไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้าท่านนับถือคุณนาชีวก ซึ่งเป็นอาเจรกพระแก้ผ้า เป็นอันว่าในเมื่อ อาเจลกกล่าวอย่างนั้น แล้วกล่าวต่อไปหรือเปล่าดูสิ กล่าวต่อไปรูปกายอันประกอบไปด้วยธาตุสี่นี้ เมื่อแตกทำลายลงก็จะแยกจากกัน ความสุขความทุกข์ก็ลอยไปตามลม ใครฆ่าใครทำร้ายใครเบียดเบียนใครไม่เป็นบาป ดาบที่ฟันเข้าไป ในเนื้อย่อมเป็นไปตามเรื่องไม่จัดว่าใครทำร้ายใครแม้เขาเก่งจริงๆโอ้โหเก่งมากเก่งมาก พออนาอาลาตะเสนาบดีได้ฟังอย่างนั้น ยังได้กล่าวกล่าวเสริมว่าที่ท่านอาจารย์วิสัชนานั้นเป็นความจริงเหลือเกินพระเจ้าค่ะนั่นแน่ ท่านกุณาชีวกอธิบายตามความเห็นของตนต่อไปแน่ อ๋อ มาเจออาจารย์ของท่านเหล่านี้เข้าแล้วเพิ่งอยู่ตรงนี้เองอ๋อท่านเรียนตามนี้นี่นะ จึงได้ถือว่าคนเห็นสวรรค์ไปสวรรค์ไปนรกได้เป็นโอภาสแน่ เป็นอุปาทานอ๋อลูกอาจารย์ท่านอยู่ตรงนี้เองเพิ่งรู้ ท่านกล่าวแต่ว่าสัตว์ทุกจำพวกเมื่อเวียนว่ายตายเกิดไปในวัฏสงสาร ซึ่งแปดสิบสี่กัปก็บริสุทธิ์เองอ้าว เมื่อกี้นี้บอกไม่มีเนี่ยแล้วมันมีแปดสิบสี่กัปได้ยังไงเอ๊ะผมพูดยังไงอาจารย์เอาฟังเขาต่อไป เมื่อยังไม่ถึงกำหนดนั้นแม้จะสำรวมระวังแม้จะประพฤติดีเท่าใดก็ตาม ก็บริสุทธิ์ไม่ได้ ต้องอยู่ถึงแปดสิบสี่กัป แต่ว่าถ้าถึงกำหนดนั้นแล้วแม้จะได้ทำบาปไว้มากมาย ก็ไม่เกินกำหนดนั้น ไปได้ พอถึงแปดสิบสี่กัปก็บริสุทธิ์กันเองตามกาลไม่เลย เพราะ ตามกาลไม่เลยและไม่เลยเขตนั้นไปได้แน่นอน ราวกับ กระแสคลื่นย่อมซัดล่วงฝั่งฉะนั้นไอ้มันยังไงเข้ามาเนี่ย มันบอกว่าโลกหน้าไม่มีและดันมีแปดสิบสี่กัป เอ๊ะก็แปลกจริงๆนะ เป็นว่าพระเจ้าอังคติราชได้สดับดังนั้นจึงตรัสว่าท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าได้ประมาทมานานทีเดียวนี่ หลงเชื่อว่าการทำดีแล้วจะไปสู่สุคติเอาอีกองค์อีกแล้วไปตัวเอ้ยเอาเอาเอาสบายใจได้พวกคุณ เอกราชเอาคนแล้วอังคติราชลอกเขาอีก เพราะว่าหลงเชื่อว่าทำดีแล้วจะได้ไปสู่สุคติ จึงงดเว้นจากความเพลิดเพลินในกามคุณ ขวนขวายแต่ในทางธรรม พร่ำสอนชี้แจงความดีความชั่วแก่ประชาชน บัดนี้เราได้ท่านอาจารย์ชี้แจงความจริงแล้ว ท่านอาจารย์ได้กล่าวว่าบุญไม่มี บาปไม่มี คนจะบริสุทธิ์ได้เองเมื่อถึงกำหนดเวลา แต่นี้ไปพวกข้าพเจ้าจะเพลิดเพลินในกามคุณ แม้แต่การฟังธรรมคำสั่งสอนในสำนักของท่าน ก็เสียเวลาเปล่าเอาเข้าสิ ไม่เกิดผลอันใดนั้นขอท่านจงอยู่สบายเถิดข้าพเจ้าจะลารีบไปทำความเพลิดเพลินในกามคุณละ เออ ดีเหมือนกันลงท้ายบอกฟังธรรมที่แกสอนก็ไม่เป็นเรื่อง เมื่อพระเจ้าอังคติราชเสด็จกลับถึงพระราชนิเวศแล้ว วันรุ่งขึ้นก็ทรงเรียกประชุมเหล่าอมาตย์ทั้งหลาย เมื่อเหล่าอมาตย์มาประชุมพร้อมกันแล้วจึงได้มีพระราชดำรัสว่า พวกท่านจงบำเรอกามคุณกันเถิด นับแต่นี้ไปเราจะเสวยความสุขในกามคุณเท่านั้น อย่ารายงานกิจการอะไรให้เราทราบเลยนะ จงวินิจฉัยกับเบตากันไปเองเถิดเอาสบายในคำนี้สบายมาก ขณะนั้นก็เกิดลือกันขึ้นว่ากันทั่วเมืองว่า พระราชาเป็นมิจฉาทิฏฐิเชื่อตามคำของคุณาชีวก บรรดาพระพี่เลี้ยงพระนางนมจึงได้ทูลพระนางจารุ พระนางรุจาราชกุมารีว่าข้าแต่พระแม่เจ้า พระชนกของพระองค์ทรงเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเสียแล้ว เพราะว่าเชื่อถ้อยคำของคุณาชีวก รับสั่งให้รื้อโรงทานที่ประตูเมืองทั้งสี่ ข่มขืนหญิงและเด็กที่มีผู้ปกครองห่วงห้าม ไม่ทรงวิจารณ์พิจารณาราชกิจนะ ไม่ทรงวิจารณ์พระราชกรณียกิจเลย มัวแต่อยู่ในกามคุณเท่านั้น พระนางจารุราชกุมารีได้สดับ คำของพระพี่เลี้ยงและนางนมเช่นนั้นก็คอยหาโอกาสเข้าเฝ้าพระราชบิดา เมื่อเพื่อกราบทูลให้ทรงเปลี่ยนพระทัย เมื่อได้โอกาสจึงเข้าไปเฝ้าพระราชบิดาพร้อมไปด้วยบริวาร แต่ถ้าว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน แม้ไม่ได้อ่านเรื่องเรื่อง ท่านนารทเสนาน เพิ่งรู้ว่าท่านนะเรื่องราวคุณาชีวกเนี่ยท่านเป็นอาจารย์ของใครเนาะ ท่านเป็นอาจารย์ของท่านที่คิดว่าโลกหน้าไม่มีเทวดาไม่มี พรหมไม่มี อะไรต่ออะไรไม่มีนะท่านเป็นลูกศิษย์ของคุณาชีวกชีเปลือยนะ ที่หลังฟังท่านมาแล้วฟังท่านโบนั้นพูดมาแล้วก็ญาติโยมไม่ต้องมาหาอาตมา ไม่ตั้งไม่ต้องมานั่งบนพร่ำรำพันว่าทำไมเขายิ่งกล่าวอย่างนั้น ก็ในเมื่อบรรดาญาโยมทุกท่านรู้ที่มาของศาสนาที่ท่านศึกษาแล้ว ก็อย่าไปตำหนิท่านเลยเพราะครูบาอาจารย์ของท่านเป็นอย่างนั้น เมื่อท่านนี่ว่าทิพยคุยานมีไม่จริง อภิญญามีไม่จริงการเห็นอย่างนั้นเป็นโอภาสก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าท่านผู้นั้นเป็นลูกศิษย์ของคุณนาชีวกก็จะไปโกรธเคืองท่านเลยนะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี